สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้ร้านตลาดนาฬิกาจะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่จากแบรนด์ Seiko นะครับ เป็นนาฬิกาที่เป็น Special Edition นะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมรีวิวกันเลยนะครับ สำหรับนาฬิกานะครับเรือนสวยที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะครับ จะเป็นนาฬิกาที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ Special Edition ในซีรีส์ของ seiko padi นะครับ โดยในปีนี้นะครับทาง Seiko ก็ได้ คิดคอนเซปต์ขึ้นมาเป็น seiko the Great Blue นะครับ PADI Special Edition ขึ้นมาเป็นเซตสามรุ่นนะครับ ที่เอามาทำเป็น Special Edition ในปีนี้ก็คือใช้ Seiko Three King ก็คือ King Sumo King Turtle แล้วก็ King Samurai นะครับ มาทำเป็นซีรีส์พิเศษนี้ขึ้นมานะครับ โดยในเรือนแรกที่จะนำมารีวิวในวันนี้จะเป็นส่วนของพระเอกก็คือ King Sumo นะครับ ในส่วนของ King Sumo PADI นะครับ จะมีรหัสรุ่นก็คือ SPB สามเจ็ดห้า เจ หนึ่ง นะครับ ในรุ่นนี้ ความสวยงามจะอยู่ที่ภาพบนหน้าปัดของนาฬิกานะครับ จะเป็นภาพของผิวน้ำในมุมมองของนักดำน้ำที่อยู่ใต้น้ำนะครับผม นะครับ จะเห็นผิวน้ำเป็นสีอ่อนๆนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นสีของ พื้น ท้องทะเลนะครับ Seiko Sumo PADI เรือนนี้นะครับ ก็จะ มีขนาดตัวเรือนอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของความหนาก็จะอยู่ที่ สิบสามจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ ประสิทธิภาพการกันน้ำลึกก็อยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ ภายในก็จะบรรจุกลไกนะครับ หก อาร์ สามสิบห้า Made in Japan สำรองพลังงาน เจ็ดสิบ ชั่วโมง เม็ดทับทิมกันสะเทือนที่ ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับ ตัวเรือนสแตนเลสเป็นสแตนเลสที่มีการเคลือบ Hardening Coating นะครับ ขอบก็จะเป็นขอบเซรามิกนะครับ พร้อมกับกระจกแซฟไฟร์กันรอยนะครับ รุ่นนี้ก็จัดเต็มมาในเรื่องของ วัสดุนะครับผม การแสดงเวลาของรุ่นนี้นะครับ เป็นแสดงเวลาแบบสามเข็มนะครับ พร้อมกับ เรืองแสงได้ที่เข็มแล้วก็ marker ชัดเจนเด่นมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนการแสดงวันที่จะแสดงที่ตำแหน่ง สามนาฬิกานะครับ ตัวเรือนก็จะเป็นตัวเรือนสเลดขัด hairline ผสมกับขัดเงานะครับ ด้านหลังนาฬิกาจะเป็นฝาหลังทึบเกลียวพร้อมโลโก้แล้วก็มีคำว่า Special Edition นะครับ แล้วก็ Serial Number นะครับผมรุ่นนี้เป็น Special Edition จึงไม่มีการ run number นะครับ จะมีแต่ Serial ปกตินะครับ สายก็เป็นสาย Stainless Steel แบบตันพร้อมกับปันพักแบบหนาแบบนี้นะครับ ในสไตล์ซูโม่ใหม่นะครับผม นาฬิกาซูโม่เป็นนาฬิกาที่มีคุณสมบัติก็คือเป็นนาฬิกาที่มีรูปทรง ป้อมๆแล้วก็ใหญ่ๆคล้ายๆกับเอกลักษณ์ของซูโม่นะครับ เมื่อเวลาขึ้นข้อ แต่มีสิ่งที่ น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับถึงแม้เรือนใหญ่แต่นาฬิกาซูโม่กลับเข้ากับข้อมือได้ทุกขนาดข้อมืออย่างน่าอัศจรรย์เลยนะครับแอดมินข้อมือเพียง หกจุดห้า นิ้วเท่านั้นแต่ใส่ซูโม่นี่ไม่โก่งไม่กางเลยนะครับใส่ขึ้นข้อสวยดีมากๆเลย ก็เป็นซีรีส์หนึ่งที่แอดมินชื่นชอบอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูเรือนที่สองนะครับ เรือนที่สองนะครับในกลุ่มซีรีส์ The Great Blue นะครับก็คือ นาฬิกาในโฉมของ King Turtle นะครับ นาฬิกาในโฉม King Turtle นะครับก็จะมีรหัสรุ่นก็คือ SRPK01K1 นะครับก็เป็น แนวคอนเซปต์นะครับของ PADI ปีนี้ก็คือการใช้หน้าปัดสีน้ำเงินนะครับพร้อมกับ marker แล้วก็เข็มสีฟ้านะครับเป็นจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้นะครับผม นาฬิกาในส่วนของ King Turtle นะครับก็เช่นกันครับ จะมากับขอบเซรามิกนะครับพร้อมกับกระจกคริสตัล sapphire กันรอยนะครับ แต่ในส่วนของกลไกนะครับ Seiko Turtle จะใช้กลไก สี่ อาร์ สามสิบหก นะครับ สำรองพลังงานที่ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงในวันที่และสัปดาห์ที่ตำแหน่ง สาม นาฬิกานะครับส่วนทับทิมก็ลองจากก็จะมี ยี่สิบสี่ เมตรนะครับผม นาฬิกาก็เป็นรูปทรงของ กระดองเต่านะครับหรือ Turtle นะครับเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ มีความสวยงามเต็มข้อเช่นกันนะครับผมหน้าปัดก็จะเป็นลวดลายของพื้นผิวน้ำ นะครับในมุมมองของนักประดาน้ำใต้ท้องทะเลนะครับสวยงามมากๆเล่นแสงสะท้อนเข้ากับขอบเซรามิกที่ตกแต่งมาอย่างสวยงามลงตัวเลยนะครับสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ส่วนของ King Turtle นะครับ ตัวเรือนก็จะมีการขัดเงานะครับ พร้อมกับเม็ดมะยมระบบขันเกลียวนะสามารถแฮกเข็มวิแล้วก็ขึ้นลานที่เม็ดมะยมได้นะครับ ส่วนฝาหลังก็เป็นฝาหลังทึบเกลียวนะครับ พร้อมกับ โลโก้ Seiko Diver พร้อมกับ อักษร Special Edition นะครับที่ใต้โลโก้นะครับ ส่วนบานพับก็เป็นบานพับสแตนเลสนะครับ พร้อมกับสายสแตนเลสสตีลแบบตันนะ ในส่วนของสนนราคาป้ายของ Seiko Turtle ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ส่วนของ Sumo รุ่นที่รีวิวที่ผ่านมาก็ราคาป้ายก็จะสูงกว่านะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับผม เดี๋ยวมาลองขึ้นข้อ Seiko Turtle ดูนะครับ Seiko Turtle ก็เช่นกันครับถือเป็นนาฬิกาเรือนใหญ่เต็มข้อมือขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ เวลาขึ้นข้อเอกลักษณ์เขาคือเขาจะไม่โก่งนะครับสำหรับ Seiko Turtle แอดมินก็ชื่นชอบ ดีไซน์รูปทรงของ Seiko Turtle โดยเฉพาะ King Turtle นี้วัสดุจัดเต็มมาให้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะครับผม ไซส์ สี่สิบห้า มิล ความหนาอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสอง มิลลิเมตรนะครับสำหรับ Seiko Turtle นี้น่าใช้มากๆครับ มาดูโฉมสุดท้ายนะครับ ก็คือโฉมของ King Samurai นะครับ Seiko The Great Blue นะครับ รุ่นนี้ก็ ในโฉมของ King Samurai ก็มาในสไตล์ ดุดันนะครับ น่าใช้นะครับ เพราะว่านาฬิกา King Samurai เขาจะมีเอกลักษณ์ก็คือมีความมีเหลี่ยมมุมของตัวเรือนนะครับทำให้เวลาขึ้นข้อก็ดู เท่ดุดันสวยงามมากๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าปัดสีน้ำเงินนะครับ พร้อมกับขอบเซรามิกสีน้ำเงินแบบนี้ก็ โฉบเฉี่ยวสวยงามเวลาขึ้นข้อมากๆเลยนะครับนะครับ ป้ายของ Seiko นะครับ King Samurai PADI รุ่นนี้นะครับ ก็คือรหัส SRPJ เก้าสาม หนึ่ง นะครับ ป้ายก็อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถือเป็นนาฬิกา diver เรือนสวยเรือนหนึ่งของ Seiko เลยนะ เพราะว่ามากับสายยางนิ่มๆนะครับ พร้อมกับสกรีนคำว่า Professional Association of Diving Instructors นะครับผม ส่วนฝาหลังของรุ่นนี้ก็จะเป็นฝาหลังทึบนะครับ แบบเกลียวกันน้ำลึก สองร้อย เมตรนะ กระจกรุ่นนี้เป็นกระจกคริสตัล sapphire นะครับ ขนาดตัวเรือนของ King Samurai ก็จะมีไซส์เล็กกว่า Turtle นิดนึงนะครับ ก็คือขนาดตัวเรือนก็จะอยู่ที่ สี่สิบสามจุดแปด มิลลิเมตร ความหนาที่ สิบสองจุดแปด มิลลิเมตรนะครับสำหรับในส่วนของ King Samurai กลไกของ King Samurai ที่ใช้นะครับ ภายในก็จะบรรจุกลไก ซี อาร์ สามสิบห้า สำหรับพลังงาน สี่สิบเอ็ด ชั่วโมง พร้อมทับทิมหลงจากที่ ยี่สิบสาม เมตรนะครับ เป็นกลไก ที่มีมาตรฐานของ Seiko นะครับ น่าใช้มากๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนาฬิกาทั้ง สาม รุ่นนี้ก็ ติดตามนะครับ พร้อมกับสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง หรือทาง ไลน์ ไอ ดี เอส ไอ ที เอ ไอ ดี เอ็น เอ แอล ไอ เค เอ นะครับ สินค้าก็จะรับกันศูนย์ สาม ปีนะครับ มาพร้อมกล่องสวยๆเฉพาะรุ่นแบบนี้ แล้วก็จะมี คู่มือการใช้แบบนี้นะครับ รับประกันศูนย์สามปีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สินค้าก็เป็นรุ่นใหม่ซึ่งมาจำกัดจำนวนนะครับมาไม่เยอะแล้วก็ในกลุ่มของ SEIKO Prospex นะครับรุ่นใหม่ๆจะไม่มีจัดจำหน่ายอยู่ใน แพลตฟอร์มดังนะครับผม แต่สามารถสั่งผ่าน แพลตฟอร์มของทางร้านเองโดยตรงได้นะครับหรือทาง ไลน์ ไอ ดี ตามที่แจ้งไปได้นะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม สำหรับวันนี้ทางร้าน TARADNALIKA ขออนุญาตจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากท่านต้องการติดตามรายการใหม่แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม TARADNALIKA Channel ด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ